ตามศาสนทายาท สืบทอดพระพุทธศาสนา งานบรรพชาสามเณรนักเรียนปีนนิกายประจำปี ในวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่วัดเทีย จังหวัดตาก เจริญบุญกุศลยิ่งใหญ่ เป็นบุญอันปลื้มปิติ ที่เด็กเยาวชนคลองท่ากาสาวพัสตร์ บวชเรียนพัฒนาตนเอง และเผยแพร่ความดีสู่สังคม ท่านสามารถติดต่อเป็นเจ้าภาพและอนุโมทนาตามกำลังศรัทธาตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่าน อาศัยพระเมตตาอันล้นพ้นแห่งพระพุทธเจ้า และพระโพธิสัตว์ โปรดทรงอภิบาลอำนวยพรให้ท่านและครอบครัว ประสบความสุขสิริมงคล เจริญรุ่งเรือง
ให้ร่ำรวยการเงินการทองมีโชคมีลาภมีความสุขมีแต่สิ่งที่ดีการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ จากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครับ ที่วัดเล่งเน่ยยี่สอง รวยๆเฮงๆนะครับทุกคน มีแต่สิ่งที่ดีตลอดไปนะครับ จากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะ ให้มีสิ่งที่ดีประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับ หน้าที่การงานการเงินโชคลาภ ใครยังโสดก็ขอให้มีความรัก ใครที่มีครอบครัวแล้วก็ขอให้มีคู่ ครอบครัวมีลูกหลานที่ดีตลอดไปนะครับ ในปีมะเมีย ปีม้านี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า